ก่อน อายิมก่อนครับ พูดถึงซีเกมครั้งนี้หน่อยครับ เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้ว แล้วก็ตั้งเป้ายังไงบ้างเอ่ย
ก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามของตัวผมนะครับ ก็ เป้าหมายมันก็เหรียญทองอยู่แล้วครับ แต่แต่ละแมตช์มันก็ไม่ได้ง่าย แล้วก็ไม่ประมาทแล้วก็ทำให้เต็มที่นะครับ
ช่วงนี้ถือว่าตัวเองอยู่ในฟอร์มที่ค่อนข้างดีเลยแล้ว คิดว่าเป็นตัวความหวังของทีมชาติชุดนี้ด้วยกดดันไหมครับ ว่าต้องเป็นตัวหลักให้กับทีมชุดนี้ครับ
ก็ไม่ได้กดดันครับ เพราะว่า เกมแบบนี้มันสามารถ rotation ทุกคนได้อยู่แล้ว แล้วก็ทุกคนต้องเล่น ให้ได้ให้ได้ทุกคนเงี้ยแหละครับ ก็สามารถเปลี่ยนทดแทนกันได้ตลอดอยู่แล้วแหละครับ
หลังจากซ้อมร่วมกันมาแบบ full ยี่สิบ คนแล้ว ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ การปรับตัวร่วมกันในทีม
ก็ยังมีบางจังหวะที่ต้อง คุยกันแล้วก็ซ้อมมากกว่านี้แหละครับ แต่ก็คิดว่าพรุ่งนี้ ด้วยการสื่อสารอะไรน่าจะทำให้เล่นง่ายขึ้นแล้วก็อาจจะทำให้ดีทำได้ดีเงี้ยแหละครับ
มอง
ดูฟอร์มมาเลมาเป็นยังไงบ้างครับ ได้ ศึกษามาเลมา
ก็ เขาก็น่าจะ รับแล้วก็โต้กลับดีนะครับ ก็คิดว่า เราก็ต้องเวลาเสียบอลก็ต้องรีบ ไล่แล้วก็อย่าให้เขาได้เล่นง่ายอย่าให้เขาได้โยนยาวเนี่ยครับอย่าให้เขาได้โต้กลับเนี่ยนะครับ
ความรู้สึกครั้งนี้กับซีเกมส์สองครั้งก่อนเป็นยังไงบ้าง
ก็ ครั้งนี้มันก็ ก็เหมือนเรามาในโควต้าอายุเกินเนี่ยแหละครับ มันก็ มันก็อาจจะเหมือนว่าเป็นตัวความหวังของน้องๆคอยช่วยเหลือน้องๆเนี่ยครับ มันก็แตกต่างจากสองครั้งแรกอยู่แล้วแหละครับ
วีระเทพครับพูดถึงตำแหน่งที่จะเล่นหน่อยว่า เราถนัดอะไรยังไงตรงไหนครับ
ครับก็จริงๆผมก็ถนัดกองกลางอยู่แล้ว แต่แต่ก็มีที่ผ่านมาทีมชาตินะครับ ก็มีได้ลงไปเล่นเป็นกองหลังบ้างนะครับ แต่ก็ก็ส่วนตัวแล้วไม่ได้มีปัญหานะครับ แล้วแต่แล้วแต่โค้ชจะเลือกใช้งานนะเพราะว่ามั่นมั่นใจในโค้ชอยู่แล้วครับว่าเขาต้องมองเห็นอะไรในตัวเราที่เราสามารถไปเล่นตำแหน่งนั้นได้
นับเป็นซีเกมครั้งแรกของตัวเองด้วยครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับก็รู้สึกดีใจครับที่ได้รับโอกาสมาในครั้งนี้ครับ แล้วก็เป็นซีเกมครั้งแรกครับ ก็จะพยายามทำให้เต็มที่นะครับ แล้วก็ ในครั้งนี้นะครับมาในฐานะอายุเกินครับ ก็จะมีอะไรก็จะคอยแนะนำน้องๆ หรือว่าน้องๆมีอะไรก็จะคอยเอ่อปรับเปลี่ยนความคิดกัน แล้วก็สื่อสารกันให้มากขึ้นครับ เพื่อเอ่อในสนามเราจะได้คุยกันและเล่นกันได้ง่ายขึ้นครับ
มาเลเซียในมุมมองวีระเทพครับมองไงบ้าง
ก็ก็พวกเรานะครับก็ได้ทำได้ดูการเล่นของเขามาแล้ว แล้วก็ตามแบบแผนของโค้ชเนี่ยเราก็มีแท็กติกของเราที่จะเอ่อนำไปเจอในมาเลเซียวันพรุ่งนี้ครับ ก็เชื่อว่าพรุ่งนี้เราจะสามารถคว้าชัยชนะมาได้ครับ
อ่าในมุมมองของเตอร์เกมในระดับอาเซียนมันยากยังไงครับในมุมมองของ
มันมันก็มีหลาย ๆ อย่างนะครับ ด้วยไม่ว่าจะเป็นทีมคู่ต่อสู้ด้วยหรือว่าทีมเราด้วย เพราะว่าอย่างอย่างที่เรารู้กันครับ เราก็อาจจะซ้อมกันไม่ได้มากครับ ก็ต้องเพิ่มเรื่องการสื่อสารกันครับ ส่วนเป็นเอ่อเจอคู่ต่อสู้เนี้ยก็ขึ้นอยู่กับแมตช์นั้น ๆ ว่าเราเจอทีมไหนแล้วก็เราจะใช้เทคนิค ของเราเนี่ยตรงไหนเพื่อไปสู้กับทีมนั้นๆครับ
พูดถึงเรื่องของ
เตอร์ครับซีเกม
เหรียญทองนี่คือมันมีคนคาดหวังไว้เยอะบางคนบอกเหรียญเงินไม่ต้องอย่างเตอร์เองผ่านอาเซียนมากับวินแล้วพอมาซีเกมเนี่ยตั้งแต่เราเป็นเด็กมาถึงตอนเราติดทีมชาติครั้งแรกก็ซีเกมนะความคลาสสิกความสำคัญซีเกมในมุมมองเตอร์เป็นไง
ครับ ผมมองว่ามันมันเป็นรายการที่แบบว่าอยู่อยู่คู่กับอาเซียนมานานอะไรเงี้ยครับซึ่งหลาย ๆ ประเทศเนี่ยเขาก็คาดหวังเหรียญทองประเทศเราก็คาดหวังครับซึ่งซึ่งตรงเนี้ยผมมองว่ามันเป็นสิ่งสำคัญอีกอีกอีกสิ่งหนึ่งครับที่จะทำให้ฟุตบอลเราได้พัฒนาแล้วก็น้อง ๆ หลายคนที่ได้มาเล่นเนี่ยได้มีประสบการณ์เก็บประสบการณ์เพื่อพัฒนาตัวเอง แล้วก็พัฒนาให้ประเทศชาติเนี่ยไปในไปอยู่ในอีกระดับหนึ่งที่ดีขึ้นครับ